โอเค เด้อพี่น้องมาเป็นสร้างปูนมื้อนี้เอาสิเทกันเจือน
มามาขู่ปูน ปูนมาปูนมา
บ่ได้แม่นเทกันเจือนแน่เนาะอันเนี้ย เขาติดติดตอนนี้ติดยังบ่ได้เทกันเจือน
ยินบ่ แม่โทรคุว่างลายอยู่บ่เอามา
ให้
ตัวน้อยตัวใหญ่ก็มาโลดเฮาก็ปั้นก็ปิ้นก็เอาโลด
ตอนนี้เท ติด ติดหินบ่ให้มันลงพี่น้องเพราะว่าเฮาย่านน้ำเสาะเนาะ แต่เวลาฝนตกฝนรินมาเลยน้ำมันเสาะ ก็สิเฮ็ดให้ขัวเพพัง
แล้วนี่นะกูว่าไว้เพราะมันเปลืองพื้นที่เราได้เลยนี่นะ เก็บนิดหน่อยนั่นลูกเบานะมา
เก่งอะ
นี่เอาเบานะมา
ผู้ทั้งน่ะสาวๆคือกัน เอ่ยกล้องให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เออ ตาแต่ง อันนั้น
แล้วว่าจะขับให้โถ
ผู้ว่าสำน้อยปล่อยปูนกัน
เมานะ ไปตีกัน เราก็จะตีกัน
นะ
อืมแล้วล่ะมึงกะจับดีๆเลย
อืม
โวนเอาไปเอาไป
นี่ อีกจักนาที
สอง
<laughs> ตากล้องตากล้องจำเป็นนะ เดี๋ยวนี้ ยังบ่ไปไสอยู่ ค่ะติดพี่น้องนี่ โบก โบกตั้มเหงือบหินพี่น้องเอ้ย อ้าวอ้าวหิน ยังบ่ได้ไปทางไหนเขาจะโบกขึ้นไปเทิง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 พุ่นละ เอามาทางนี้นะ ตอนนี้กำลังขนหินลงในนี่เนาะ ในหัวเสา น่าก็ ผสมปูนข้างล่าง ตอนนี้เสาลาวขึ้นมาแล้วพี่น้อง ติดบ่อนติดเนาะ อันนี้ก็ อืม ติดหินไว้ โบกโบกโบกขึ้นมา เพื่อว่ากันเจือนอะไรเนาะ ว่าง่ายๆก็ติดกันเจือนบ่ให้ดินเจือนลงเนาะพี่น้อง นี่ ยังถาปูนอยู่ เพราะว่า นี่ คนละแผนกแผนกเนาะ อยู่ทางแผนกฝั่งนั้นก็คือตัดเหล็กแล้วก็โคตรเหล็ก แผนกทางนี้ก็ ผสมปูน
ปูนมาปูนมา ลอยขึ้นมาเลย
ทางนี้ก็ก้นหิน ทางนี้ก็ ในหัวหัวก็กำลังเอาขนหินลงไปเนาะ อันนี้ก็สาวๆเฮา สบายดีสาวใหญ่เลย ป้าทิพย์ ป้าทิพย์เนาะ มาก่อน ก็เรียกว่ากลมัน <laughs>
วันชินบ่ได้กด
เออวันศิล
เออ เออเอื่อยนำไม่มา
สบายดีสาวๆแม่ครัว
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
เย็นแดงกำลังคุมไพ่สมอพี่น้อง
สบายดีพี่น้องผ้ารีบผักไก่ได้อพี่น้องเลย
ที่แม่ครัวพี่น้องนี่นะ
ที่แม่ครัวบ่นี่
แม่น
ป้าป้าเจ้าตำยังไงนะ
สบายดีตำขะเบือ ลูกเอ้ย
แกงไก่
นุ่มสมัคร
แกงไก่
คนละไม้
ตอนนี้หมอกำลังผุด อื
แกงไก่สมุกผักพี่น้องแกงไก่สมุกพี่หมอ
ม
หมอนไม่ใช่สิ
อันนั้นข้ามให้อาเนี่ยนะ หมอไปใส่ไปเจือ
ขาไปเลย หาใส่
ป้านี่
อันนี้ผักไก่
เอลี่ผักไก่ ไก่จักโตนี่
แม่น สอง
ป้าไก่ผูกอกบ่
บ่บ่มันไก่ผูก ไก่แม่นี่แหละไก่แม่สองแม่
อืม เรื่องอ่อยๆงามเนาะ
ไก่กำลังสีไข่
เออ อาหาร บ้านนาเฮาเนาะ
เออไปแล้วเขาจะใส่ตัวนี้
คือมี แม่ครัว อยู่ประจำเลยแม่นบ่นี่
แมน
สิหาคนเนาะ
มีเจน่ะแดงมีเจน่ะดำ
ทีมแม่ครัว
คันมีเจน่ะแดงนะต้องมีเจน่ะดำแล้วก็ต่อต่อมาพี่น้อง
<laughs>
ขาดบ่ได้
คือคือสองคนนี่คือขาดบ่ได้แม่นบ่
ขาดช่องคนนี่บ่ได้เลยหลัก
เอา ดูดูแล้วก็เห็นอาหารก็แซ่บนัวหลายพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าก็เลยบ่ให้ขาด
ๆบ่อยขาดเลยสองคนนี่มีครัวถ้าขาดไม่ครัวสองคนนี่คือบ่เป็นครัว
<laughs> ไปไสต้องออกออกงานคู่แม่นบ่
สองคนสามคน แม่น
ไปไสต้องออกงานคู่พี่น้องเอ้ย
งานคู่เพราะว่าสองคนน่ะบ่มาพี่น้องก็เลยเอาสองคนนี่
โอ้
ปกติมันสี่นะพี่น้อง
โอ้โห
เลยขาดไป
เมื่อวานนี่ก็มาแม่นบ่นี่
มาคู่มือ
คือเฮานะมาคู่มืออยู่ในนี่ครัวอยู่คู่มือ
แม่น มาคู่มือ กันอยากเห็น
แต่ว่าเลิกว่าซั่นซะ
กันอยากเห็นเจ้หน้าดำหน้าแดงละแม่นมาครัว
นี่
ครัวน้ำมง
ถ้าว่าอยู่ในไสกะยาค่ะมีครัวแต่มันอยู่ในเห็นโลก
แมน
<laughs> <laughs> มาคั่วว่าง่ายๆมาคั่วมาคั่ว <laughs> ได้ยังอ่ะเนี่ย พูดนี้ <laughs> กล้วยเจียวกล้วยเจียวไม่ใช่มะขามเจ้า อืมตอนนี้เฮาก็สิไป ติดกันเจือนต่อเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮามาแวะมาเบิ่งแม่ครัวเพิ่น ว่าเพิ่นเฮ็ดกินหยังยำ ยำตอนเที่ยง ตอนนี้สาวลาวก็กำลังสิพาพี่น้องไป บ่อนจุดที่ว่า สาวลาวติด ติดกันเจือนเนาะโบกปูนว่าง่ายๆกับโบกปูน โบกปูนใส่บ่อนที่กันเจือนเพราะว่าบ่ให้ น้ำเสาะเข้ามาเพื่อบ่ให้มันเจือนเพราะว่ามันเจือนมาแล้วหั่นนะเพิ่นก็เลยมาเทกันเจือน กับเบิดบ้านหั่นแหละพี่น้องทั้งบ้านน้อยบ้านใหญ่บ้าน อืมอยู่ <laughs> มาแต่ทั้งใดอันนั้นนะ <laughs> บ่ได้อวยกล้องไปให้ <laughs> เอาสบายดีได้เพราะว่าอวยกล้องไปทางนี้ <laughs> เอาโอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเรา โบก โบกกันเจือนต่อ โอเค มาเบิ่ง ทีมสาวสาว
กลัวทรายเฮ้ยหินนี่
ฮะ
นักกลัวทราย
กะกลัวไส้ให้แล้ว
มึงก็อึดแนวเว้าเนาะหินมันก็นักอยู่แล้ว
<laughs>
โอ้ยนักปันหินบ่เห็นว่านักปันทราย
ทรายคือนักปานใดเนาะหินว่านักแห้ง
ตอนนี้กำลังสิขน ขนหินขนทรายลงไปเท เทตีนเสาเนาะพี่น้อง
อย่าไปใกล้ทางมาอยู่พี่ มาอยู่พี่
โอ้ยไปดึงมาอัดไว้นะ
นั่นลูก
เป็นมันอยากแล่น อย่าเขาเจ้าเขาเจ้าแล่น
โอ้ยเป็นลินเด้อ เป็นลินนะ
ตอนนี้กำลัง มัดเหล็กเนาะพี่น้อง
เปื่อยก็เปื่อยสิ กิ้วกิ้วเนี่ยก็จะกูเฮ็ดข้าวเดียวเลยงอ ข้าวเดียวลุงเฮ็ดนะตะกี้พูก
ทีมงานทางนี้โคตรเล็กทางนี้ สวัสดี อยู่อยู่บนโคตรเล็กบ่ สั่ง งานเล็กงานออกงานเอียงต้องยกให้บ่าวบอยพี่น้องเอ้ย อืม ตอนนี้กำลังให้เพิ่นเฮ็ดสร้างโครงเหล็กให้ก่อนเนาะพี่น้อง ตอนเช้านะสาวลาวสิขึ้นไปงอยอยู่ ติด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 ขึ้นไปตามเรียบนั่นแหละเนาะพี่น้อง ไปโบก โบกหิน โบกหิน เอาปูนโบกหินโบกหินขึ้นมาแล้ว เพิ่นก็สิเทลาดอีก เพราะว่าเฮ็ดให้มันมั่นคงเนาะพี่น้อง เพราะว่ามาแล้วแล้วมันสิสุเข้าทางนี้มันสิสุเข้าทางในเลย มันเจือนเจือนเจือนออก ตอนนี้กำลังสิไปเฮ็ดสองเสาเนาะ เพราะว่าเสาแต่ข้าวแต่พุ่นน่ะ ตอนนี้ก็สิมาเบิ่งเนาะ บ่อนเหงาเสา เหงาเสาเฮาสิเท เทลงเนาะ สิเฮ็ดใหญ่แล้วกันแน่นหนากว่าเก่าเนาะพี่น้อง เพราะว่าเสาที่จ้างสร้างเฮ็ดนั่นบ่ได้มาตรฐาน ชาวบ้านน้ำมุงเขาก็เลยมาเฮ็ดเองเนาะ เพราะว่ามันหักลงเลยเด้เสาเสานี่บ่อนที่มันหักออก ต้นนี้เสาที่เขาเจ้าเฮ็ดน่ะ เสาน้อยพี่น้องตอนนี้เราอยู่ใต้สะพาน
เข้าไปดีดู
กำลังหวาดเสียวกับการงะเหล็กพี่น้อง เอาเอา
ดึงพร้อมกันหลายๆคนดีกว่า
มันฆ่าฆ่าฆ่า
มันค้ำมันค้ำมันค้ำไว้ทัน
ฆ่าเหล็กตัวหนึ่ง
ดีมันคาตัวนี้
มันเตรียมดีดอยู่นะ
ระวังนะอย่าไปใกล้นะมันมิดเล็ก
ใกล้ได้มันดีดได้ดีดเจ็บได้เล็บเล็กดีด
อืม
<laughs> ดีด
แล้วเด้อ
ไว้ขึ้นไปเอกหน่อยเอ้ย
การแห้งๆน้ำฟาดหน้าแข้งจับ
<laughs> มันอยากกระดูกล่าเอาเลย
จังกันจ้ะ
มันยังค่าคือเก่าแล้วมันค่าตัวมันค่าเล็กเป็นไง นี่ได้แล้ว
อึบอึบ
ระวังเด้อระวังอย่าตีนเด้อ
ประมาณยุ่งขึ้นไปแล้วก็เอาลงเอาอันนี้ลงตี
ใช่แล้ว
ขับเลยได้กิน
มันบ่มี
ดึบเอ้แต่เกิบเฮีย <laughs> เกิบไปเฮีย <laughs> เอึบอึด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 
เอาดึกดึกนี่เออเออเอาเจ็บเอาที่ได้แล้วที่ได้แล้วดึกเออ
อึดอึด อึด อึดอึด
เออนี่
แผนกขนหิน ขนหินไปใส่เครื่องโม่ ขนไปใส่เครื่องโม่เนาะ เพราะว่าตอนเฮาเทนะเฮาใส่เครื่องโม่ปูน เอาลงมาจากวัดเนาะ
เดี๋ยวในถุงนี่ไม่ใช่หินสินะนี่โอ้ตายไป เขาบอกเข้ากันครับ เข้ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงนะ
เห็นยังก็ เอาเลนโลด
พวกเจ้าจะไปรีดบ่ต้องรีดขี้ดินเด้อ มันเปื้อนเปื้อนหมดเลยฮะ
ผู้บ่าวคนมาช่วย พี่พี่มาย่อตัวนี้นี่
พี่มาแก้ตัวนี้
ย่อตัวนี้
แก้ตัวนั้น
แกมึงดูเดี๋ยวแกไปมึงดู
เดี๋ยว
แกเบิ่ง
แกได้
แกได้เป็นแกบ่ได้
เออ เอาเอา
โอ้ยโอ้ย
เอา เอา
เอารถเอา
เออ
เอา เอาหัวชนนั่นแน่
เห็นไหม
หัวชนตัวคอยตั้งตู้รถ
บ่บอกก็ได้
โอ้ย ตาเพิ่นน่ะนะ โอ้เพิ่นดึงมือใส่อีก โอ้ย
มันเป็นบาทมัน
โคตร
ไดมอนด์ก็สิตามไปติดๆแบบนี้แหละ <laughs> มื้อสุดท้ายเนาะที่เราจะได้เท เทหัวครัวหรือว่าหน้าครัวเพราะว่า เราเทไว้บ่ให้เจือน คืออยู่ข้างล่างนะสิเซ็ตเบิดแล้วเนาะก็คือ เท กันเจือนหรือว่าติดกันเจือน แล้วแล้วเหลือแต่ว่าอยู่ทาง ด้านหน้าครัว
ตักมานำตักมานำเฮ็ดแล้วตักเอาเฮ็ดแล้วตักมานำ
ตอนนี้เราก็เฮ็ดครัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่เรายังทันละถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เราขน มือสุดท้ายเนาะ ขนเครื่อง ขนเครื่องขึ้นมาวัด เพราะว่าครัวเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยขอโทษหลายๆเนาะพี่น้องที่ทางสาวลาวบ่ได้ ถ่ายเบิ่งเพราะว่าคาแต่เฮ็ดเวียกเนาะ ก็เลยมีโอกาสเก็บครัวขึ้นมากันเลยได้ถ่ายเพราะว่าหากะเท ติดกันเจือนแล้วค่ะ เทหัวขัวเนาะ เทหัวขัวแล้วแล้ว ตอนนี้ก็สิมาส่ง ครัวอยู่วัด ตอนนี้ มีแผนการว่าจะเฮ็ด หอแจกอีก เพราะว่า หอแจกเฮา มันก็ได้แต่เสาเนาะพี่น้อง คลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพระจากเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ในเด้อฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวลาวคนบ้านนอกต่อไปเนาะ บ๊ายบายพบพ้อกันคลิปหน้า อ่ะเขามาเก็บขวดเลยอ่ะ
สวัสดีพี่น้อง ในภาพนักมาแต่สิบปี
อ่ะมาเตะถิ่มพีเปล่า
ปล่อยมาเห็ดอยู่ก็เลยเห็ดจ้ะ
อ๋อ เจะคุดยังนี่
พุทธเสาเข็มเด้ของพระนะ
โอ้
เฮ็ดผู้พระพระใหญ่นี่
เสียวใหญ่สำได้หรอเปล่า
สูงเพียงเสานะ
อืมจักเมตร
สองเมตรสามเมตรนะ
สองสามเมตร
อืม
ความความ หน้ากว้างมันเด้
เครื่องสองเมตรปลาย
หน้ากว้าง ยันสองเมตรไป
อืม
พอดีเต็มห้องเลยว่าอะไร
เต็มห้องเลย
แม่นวะ
เลือกข้างละหน่อยนะ
โอ้ เพราะว่าเพิ่นส
พระอาจารย์สั่งพูดโชคตุน
ิ ปูนสองโตนเนาะ
เขามาใบละหาโฉบเลย เขาไปสั่งเขามาไหว้บ้าน
สอง สองต้นนี่จักจักสอบ
สี่สิบ
อืมสี่สิบสอบ
อืม
ต้นหนึ่งข้าวสอบเนาะ
ใช่
ตัวหนึ่งสอบอ่ะ
แล้วเราควรอ่ะ
แล้วเลยได้
อืม
แล้วเลยหากบ่ได้ถ่ายครัว มีแต่เหตุเวียก <laughs> เล็บบ่ได้ถ่ายครัวตอนตอนตอนจบจักจบแนวไหนตอนจบครัว
แบบว่านั่นบ่
<laughs> จบแบบบ่ได้เบิ่ง
เดี๋ยวก็ไปซื้อมาขุดเอง
อืม เอาได้บุญกุศลสาธุนำ
ต่อยกันได้ต่อยกันได้พี่น้องเอ้ย ถูกข้าวเนี่ยบุพ่อเนี่ย
ช่วยกันเนาะ เป็นสร้างพระประธานเนาะองค์ใหญ่ประมาณ
อืม
สูงกับประมาณสองสามเมตรพี่น้องหน้าตักก็สิประมาณสองเมตร
เออ
ความกว้างก็สิประมาณสองเมตรนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าผู้ใดอยากมา โฮมเงินโฮมเอียงเกี่ยวเวียนเงินทองก็เอาเมียนใส่สะดือพระเด้อพี่น้องเด้อ แม่นแต่ว่า ละบ่าว
เลย
มีสะดือพระแต่ว่าเนาะ <laughs> ว่าบ่พี่ตี้ <laughs> เห็นเห็นในบ้านน้องแต่เช่นน้อง
ตั้งที่ได้บ้างบ่มีเนาะ
สะดือพระเนาะพี่น้อง
เมื่อนะ เมื่อเขาย่อชอบขะนี่เฮ้ยเดี๋ยววุ้นกุ้มเข่าเลย
โอ้โดย
อืม แล้วพี่แผนหรือยัง
ไอ้บุญกุมเขา
พ่อเข้ามาส่งแล้วบ่
โมโห
เอาบอกสองอันพี่สี่สิบมา
เอาเอาอีเอาอีแดงนี่เห็ดนะ
พอแทนมันนี่คือ
โอ้
ติดก็ยาวอยู่เห็นตัวมันยังติดนะเป็นห้องพระ
โอ้โดย
เพิ่นตกแต่งเองเพิ่นมา
โอ้
เห็นน้องกันด้วยบ้านแหละ
โดย
แต่ว่าทึ่นของเฮา
โดย
อืม
สาธุนำเนาะ
อ่าของพระอาจารย์นะว่าหกล้านพ่อ
โดย ประมาณหกล้านนี่เพิ่นเว้าหมายถึงว่า
มีแต่ชื่อเครื่องอุปกรณ์
โดยแม่น
อ่าว่าแล้วชื่อมันคือกว่าหกล้านแหละ
แม่น
เออ
โอ้เพิ่นเว้าหมายถึงว่าศรัทธาที่ว่าสร้างอุปกรณ์
เดี๋ยว
แต่ว่าหลายกว่าหันถ้าเป็นจ้างสร้างอีหยังแท้นะแต่ว่าเพิ่นก็
มันกลัวแล้ว มันจ้างมากลัวเนี่ย
เพิ่นก็เคยเว้าอยู่เฮาไปเฮาไปถวายเงิน
อืม อืม
ตอนช่วงปีใหม่อะ เพิ่นก็ว่า สิมาเฮ็ด พระนำงอยู่เพิ่นว่า
แล้วเถอะมัน
เพิ่นเพิ่นสิมาจำอยู่พี่ใดเพิ่นสิมานอนอยู่พี่ใด
อ่า นอนที่เลยเนี่ยมันถอยกันนอนนะ
เพิ่นสิมานอนอยู่พี่
ลงบ้านแล้วเหตุเลย
อืม ประมาณสิบห้ามื้อบ่
อะไร ที่หามือเจ้าวันนี้ไม่ใช่ได้ผลหรอก
โดย โดย
ว่าหาจะไปได้วะ
<laughs>
คนคนไปแล้ว
อันนี้ก็ ขอแห่งศรัทธาจากพี่น้องชาวพุทธทั้งหลายเนาะที่ว่ามาเบิ่งมาชม ในคลิปนี้ก็ สิเฮ็ดสร้างพระเนาะ สร้างพระองค์องค์หยังละบ่าวองค์ประธานบ่
ลงใหญ่เลย ชุดหมูรถเลยเนี่ย
โดย องค์ใหญ่ประธานเนาะสิประมาณหน้าตักก็
เฮ้ยน้ำเต้พาซื้อมันบ่ให้ก่อข้างนี่
เอา
เอาหมายก่อข้างนี้เนาะ ก่อให้มันกว้างเลย
โดย โดยโดย
นั่นน่ะก่อข้างนั้น
แม่น
ห้องนอนหมูน้ำนะเขาก่อข้างนี้แหละ
โดยแม่น
มาเพียงข้างนี้ข้างนี้มันไม่เช้า
โดย
ข้างข้างผัก เท่แล้วก็ก่อเลยแล้วพวกนี้
โดย
มันแล้วทุกนี่นะ
เพราะว่าให้มันเซ็ตชัดไว้เลย
อืม
อืม
ลงมาในบ้านนี่ให้เฮ็ดข้านหน่อยเฮ็ดข้านแล้วเทข้าน
โดย เทคานให้มันอมเบิดแม่นบ่
เนาะ
เทคานให้มันอมเบิดแถบคานแถบนี้
บ่แล้วข้านตัวมันที่นะ
โอ้ โอ้นี่
อืม
โอ้ยังคานหนึ่ง
อืม ธรรมดาจ้างว่าเทข้านเบิดคือเบิดเบิด
อะไรเด้พี่น้องบ้านนี่ ถ้าใครอยากสั่งพระใหญ่เนาะ พระ ท่านประธานเนาะก็สามารถติดต่อสาวลาวเข้ามาได้เด้อพี่น้อง เพราะว่างบเพิ่นก็อยู่หกล้านเนาะ ก็ ช่วยเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำกัน ขอขอบมกขอขอบใจผู้ที่สนับสนุนสาวลาวทุกๆท่าน ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อขอขอบมกขอขอบใจ ผู้ที่ติดตามรับชม คลิปสาวลาวคนบ้านนอกมาโดยตลอดเนาะ คลิปนี้ก็อำลาพาจากแล้ว บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเนาะ